สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ช่อง Ford by View นั่นเองน้องวิวเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่สาขาพระประแดงนะคะ เครือ ออโต้แกลเลอรี่นะคะ เป็นน้องใหม่เปิดใหม่สาขาอยู่ที่นี่เลย อ่ะ วันนี้เดี๋ยวให้จะเห็นมุมกว้างๆนิดนึงนะ ว่าวิวจะมารีวิวรุ่น Next Gen ตัวนี้นะคะ แต่งจัดเต็มมากๆ เป็นการแต่งโชว์ของรถของสาขา Ford พระประแดงนั่นเอง อ่ะ มายนโฉมกันเลยนี่เลย ตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น XLT นะคะตัว Double Cab นั่นเองเป็นตัว สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ส่วนถ้าเกียร์แมนนวลธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน จะมี สอง เกียร์ ให้ให้ให้ดูด้วยกันนะคะ และตัวนี้นะคะก็อ่ะจะเป็นรถสีขาว แต่งจัดเต็มเลยเดี๋ยววิวจะพามาดู กระจังหน้านะคะตัวนี้นะ กระจังหน้าเป็นตัว FORD เป็นคำว่า Ford นะคะ กระจังใหญ่ๆเลยเปลี่ยนกระจังมาใหม่ และจริงๆมีไฟสิวด้วย ไฟสิวตัวนี้ก็จะเป็นมีไฟ แอล อี ดี ตัวเล็กๆเหมือนกันนะคะ จะแปะอยู่ตรงนี้เนาะอ่ากระจังหน้าแต่งใหม่แบบนี้ค่ะ ตัวไฟค่ะ โคมไฟก็เปลี่ยนมาใหม่ นี่เลย แต่ถ้าเป็นไฟปกติคือเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งกลางวันจะเป็นหลอดไฟสีขาวนะคะ ตัวนี้ อันนี้เราแต่งโชว์มาให้เห็น อ่า และก็จะมีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ความโดดเด่นของ XLT เนี่ยมันจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นโครเมียมเนาะ ตัวหลอดไฟก็เป็นไส้ แอล อี ดี ให้ความสว่างมากขึ้นนั่นเอง สุดยอด เดี๋ยวพาไปดูด้านข้าง ตัวนี้ก็ตกแต่งลายสติกเกอร์นิดหน่อยนะคะ ไม่ไม่มีอะไรมากเนาะ รุ่น XLT มันขายดีในตัวอยู่แล้ว และมาถึงตัวล้อเลย ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวล้อคือลายเนี่ยจริงๆเลือกได้มันเป็นล้อขอบแม็กเนี่ยจะเป็นของออฟโรดนะคะ ตัวนี้คือขอบ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เนี่ยคือถ้าลูกค้าชอบแบบลายแบบเนี้ย แคปไว้ได้นะ ชอบแบบอยากให้ตกแต่งออกมาแบบนี้เลยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ที่แต่งโชว์เนี่ยคือจะเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเอง อ่ายางเป็นออฟโรดนะคะ เป็น terrain เสียงฝนมาทันทีเลยตอนนี้ อ่ะ ตอนนี้ไม่รีวิวอะไรมากมารีวิวของแต่งนี่ก็เป็นขอบ นี่นะคะ อ่า เป็นขอบโครเมียม ด้านข้างค่ะ ก็จะใส่กาบแบบนี้ ตกแต่งออฟโรดเหมือนกัน แล้วก็ มีคำว่าฟอร์ดพระประแดงนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นรถ test drive แล้วก็เอามาแต่งโชว์นั่นเองให้ลูกค้าได้เห็นภาพนะคะ ว่าแบบชอบแต่งแบบไหนอะไรยังไง โอเค ขนาดล้อด้านหลังค่ะ ใส่เป็นสติกเกอร์เนาะ Next Gen ใหญ่ๆแบบนี้เลย และพามาดูด้านท้ายค่ะ ก็จะเป็นตัวเอ่อครอบท้ายกระบะนะคะ ครอบฝาท้ายกระบะก็จะเป็นคำว่า ฟอร์ด ใหญ่ๆ อ่า แบบนี้ แต่งขาวตัดแดงดำนั่นเอง และตัวนี้ก็ใส่เป็นอะคริลิกเพิ่มเข้ามาค่ะ เป็นคำว่า Ranger โอ้โห สวยงาม ตัวเอ่อกันชนท้ายเนี่ยก็แต่งเป็นขาวดำนะคะ แบบนี้ ขาวดำเนาะ มีกล้องให้เรียบร้อยเลย โอเค มาถึงด้านข้างค่ะ เดี๋ยวจะให้เห็นมุมกว้างนะ สวยงามมาก และเดี๋ยวจะพาไปชมภายในนิดนึงนะคะ ในรุ่นของ XLT นะ โอ้โห ห้องโดยสารภายในกว้างขวางนะคะ อ่า นี่เลย ขนาดหน้าจอนะคะ ก็จะมีแบบนี้และมีตัวเอ่อตัว wireless charge ให้เรียบร้อยเลย มีตัว ยู เอส บี ให้นะคะ ตัวนี้ เอมี ยู เอส บี ให้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าในการใช้งานมากขึ้นนะคะ wireless charge นี่มีแล้วนะ รุ่น XLT สุดยอด อันนี้ก็คือคอนโซลใหม่ค่ะ สีดำแบบนี้ใหญ่ๆกว้างๆนะคะ อ่า เบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบเบาะเบาะผ้าเนาะวิวเรียกงี้ดีกว่า ตัวเกียร์เป็นหก speed ค่ะ ตัวคันเกียร์ก็เป็นใหม่เนาะสวยงาม พวงมาลัยแบบไฟฟ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าจอนะคะ นี่ เป็นแบบนี้เลย โอ้โห สวยงามมากๆ หน้าจอขนาดก็จะเป็นแบบ สิบจุดหนึ่ง นะคะ เป็น เป็นมาตรฐานของ ของตัวรุ่น XLT อยู่แล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ กับคลิปนี้เนาะ วิวแบบพามาดูภายในของตัว XLT เนาะ มาอ่ะ ก็มาถึงตรงนี้นะคะ รถรุ่น XLT รุ่นนี้นะ ลูกค้าชอบเนี่ยในไฟ ชอบถ้าเป็นในรุ่นกระบะสี่ประตูที่แบบมันเป็นราคาเริ่มต้นเนาะตัวนี้ลูกค้าสนใจสามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นวิวได้นะคะ หรือโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง จะบวกของแถมมาตรฐานและฟรีประกันชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจรุ่นนี้ตกแต่งแบบนี้จะต้องใช้เงินอะไรยังไงทักมาสอบถามได้เลย เดี๋ยวยังไงวันนี้เสียงฟ้าฝนมันดังไปหน่อย วันนี้วิวลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงสนใจ เดี๋ยววิวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้วิวด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ ยังไงกดไลค์ให้วิวด้วย และมีคลิปอะไรต่อไปข้างหน้ามาติดตามกัน ยังไงเดี๋ยววันนี้วิวลาไปก่อนนะคะ